สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ setting เมื่อเราซื้อ SSD มาลูกหนึ่งนะครับ หรือว่าจะซื้อฮาร์ดดิสก์มาลูกหนึ่งเป็นลูกใหม่นะครับ เอาไว้สำรอง drive หรือว่าไว้เก็บเกมนะครับผมวิธีการ setting วิธีการตั้งค่าการเปิด drive ทำยังไงเดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันนะครับ อย่างแรกเลยผมจะเอา SSD ลูกหนึ่งมาเป็นตัวทดสอบให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวเมนบอร์ดของท่านนะครับ มันจะมีสาย SATA แบบนี้แถมมาให้นะครับ ลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เราทำการเสียบสาย SATA นี้ เข้าไปที่หัวนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับปึ๊บลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ พอเสียบเข้าไปแล้ว จากนั้นเอาตัวหัวอีกหัวหนึ่งนะครับ ไปเสียบที่เมนบอร์ดของท่านนะครับ เสียบเข้าไปมันจะมีที่เสียบอยู่มีช่องเสียบอยู่นะครับ แล้วก็สาย SATA ตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้ให้ดูที่ตัว power supply มันจะมีแถมมาให้นะครับ สายมันจะมีให้เยอะมากนะครับ แล้วก็มาเสียบได้เลย โอเค แต่ว่าทีนี้ใน Shopee มันมีขายตัวหัวแบบนี้ด้วย คือง่ายมาก แต่ว่ามันจะทำให้เกะกะเวลาที่เราจะเสียบในคอมพิวเตอร์นะ ถ้าเราจะเสียบให้มันอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาที่เราล็อกไว้แล้วมันก็จะอยู่ในคอมพิวเตอร์ไปเลยสายพวกนั้นนะ แต่ถ้าเป็นสายแบบนี้มันจะเหมือน external hard disk ครับ เวลาที่เราเสียบมันจะมีหัว 2 หัวแบบนี้ครับ หัว SATA กับหัวไฟเลี้ยง มันจะเสียบได้พอดีกันเลย เมื่อเราทำการเสียบนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ หัวนะครับจะเป็นแบบ USB ผมก็จะเสียบตัวที่ตัวเครื่องเลยนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะทำการทำให้ดูนะครับว่าวิธีการ setting ทำยังไงนะครับ โอเคครับ เมื่อเราเปิดคอมพิวเตอร์มานะครับ จากนั้นให้เราคลิกขวาที่ปุ่มเมนู Start มุมซ้ายล่างนะครับ ไปที่คำว่า Disk Management นะครับ จากนั้นมันจะมีดิสเพิ่มดิสเปล่าๆขึ้นมาเป็นสีดำๆแบบนี้ แบบนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่าไอ้ SSD ลูกที่ผมเอามาทดสอบเนี่ยมันเคยลง Windows เอาไว้ เวลาที่ผมไป delete มันมันก็ยังมีไอ้พวก healthy อะไรค้างไว้อยู่ช่างมันนะครับ แต่สำหรับใครที่ซื้อ SSD ลูกใหม่เข้ามานะครับ มันก็จะไม่มีไอ้แถบแบบนี้ มันจะมีแต่แถบสีดำเต็มอันไปเลยนะครับ ก็คือมีแค่ช่องเดียวแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำการคลิกขวากดไปที่ new simple volume นะครับ จากนั้นกด next next แล้วเราก็สามารถเลือกชื่อ drive ได้นะครับ ว่าเราอยากจะเอาชื่อแบบไหน ผมเอาเป็น drive D แล้วกัน จากนั้นกดที่ next ครับ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ กด next แล้วก็ finish เรียบร้อยครับ ทีนี้เรามัน formatting formatting ก่อน พอมัน format เสร็จปุ๊บ เราจะได้ drive ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น drive D ที่เรา setting เอาไว้นะครับผม เรียบร้อย ได้ disk ขึ้นมาแล้ว disk หนึ่งเดี๋ยวเปิดที่ This PC ให้ดูนะครับ นี่ครับ เราได้ drive ใหม่มาแล้วครับ แบบนี้เลย เป็น drive D ที่เราตั้งเอาไว้ เราจะตั้งเป็น drive E drive F drive อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย เรียบร้อย นี่ครับ หรือถ้าซื้อ SSD มา 2 ลูกเราก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับ ก็ตั้งคนละชื่อ drive ไปนะครับ แบบนี้เลย วิธีการ setting เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ ใช้งานได้แน่นอนครับผม ถ้าสำหรับใครที่กำลังซื้อ SSD หรือว่ากำลังจะซื้อนะครับ แล้วไม่รู้วิธีการ setting นะครับ ก็ดูคลิปนี้เป็นกรณีเบื้องต้นก่อนก็ได้ครับ จะได้ซื้อมาแล้วใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแนวสอนวิธีการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นให้เรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ